สวยค่ะ
อืมข้าวแลง
เขาแรงแล้วไป
อยู่ตรง ตามตลาด
เราต้องมีทุกภาพสิคะเราทำเราต้องมีตลอด
คุณนะ คุณนายอันญี่ปุ่นคุณนายเกาหลีแล้วคือเด่น
อืม
คือเด่นเนี่ยพอ
<laughs>
นี่หลายอย่าง
<laughs> สวยมากค่ะ
ก็เหรอ
หล่อที่สุดค่ะหล่อที่สุดในแก๊ง <laughs> ตอนนี้
เหมือน ตอนนี้
<laughs> นะ <laughs> พี่ปุ๊กไม่คิดถึงบ้านเลย
ได้แล้วนะ
<laughs> ไม่คิดถึงบ้านเลยนะคะ <laughs> กินแบบนี้ครับพี่น้องครับแมลง
แหม
กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่ง
ค่ะ ลุยค่ะลุยค่ะอันนี้แบมบูค่ะ
อะไรนะ
ยำ
อ่าอ่าอ่าถั่วเหลืองคั่ว
มันเป็นของ
เหรอคะอ๋อเขาใส่อันนั้นเ
อ๋อ
ค่ะใช่ค่ะให้มันหอม
ขาใส่ใน
อืม
อันนี้น่ะเหรอ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้
อันอ๋อ
นะคะ
ขนุนข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเป็นข้าวมูล กินแล้ว มันคือของหวาน
อืมอืม
ไปเลาะตลาดมา
ไม่เหมือนก้อยทางโน้นเนาะเอ้ย
อืม
ไม่เหมือนซุปหน่อไม้ทางโน้นแต่ว่าก้อย
เป็นแบบเป็นไทย
ก้อย
ใช่ค่ะอันนี้ซุปคนไทย
คือนึ่งไส้สุรินทร์คือนึ่งไส้
อ๋อซุปคนไทย
อือหือ
อ๋อ
กินมิ้น
พอมาอยู่กรุงเทพมันเลยแปรเปลี่ยน
ใช่ใช่
เราทำเข้ากับไอ้
ค่ะ
คน
ข้าวกับคน
เห็นไหม
รสชาติก็จะเปลี่ยนนะอันนี้สารก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว
เพราะว่าหนูไปอยู่ทางโน้นแล้วหนูบอกว่าซุปหน่อไม้ที่บ้านมะคืง <laughs> มะคืง
อืม
อืม
เคยกินแต่มันไม่เหมือนกับของทางอีสานเท่าไหร่
มันเลิกของเขา ในกลุ่มกัน
อืม
นะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆเผ็ด
บ้านน้องก็ใส่ใบยะนางเนาะใส่ใบยะนางก็มาใส่บักพริกจีนะ
ค่ะ
ๆนี่
อร่อยไปอีกแบบ
มันลาบนะคะเนี่ยมันลาบมันค่อย
อืม
ถึงไหมคะถึงไก่ถึงหมู
ถึงเอาจิ๋วยืดแล้วปูก็ยืดแล้ว
จ้า ของเงียบก่อนมาละ
ผู้ใดมาละ
บอกมาเด้อกินข้าว เพิ่งจะอ่านละ
ผู้ใดว่าขอหยิบค่ะ
ไม่เพิ่งจะอ่านย้อนหลังนี่ไง
อ๋อน้องตัวแมง
ความตั้งใจ
อืม มันดีพี่ปุ๊ก
แซ่บอยู่ ที่เป็นสายเต็มนะปุ๊
มันจะเป็น
เครื่องบินก็ขึ้นลงอย่างนี้แหละครับ
ใช่เต็มเยอะเลย ทีนี้กากขึ้นเต็ม
have dinner
ขึ้นเต็มตัวข้างหลังก็เต็ม หมอบอกไปฆ่าว่าฆ่าหัวละ
ใช้ว่า have dinner เลยต้องมีอะด้วยพี่
ครับกินเลย
อ๋อไม่ต้องมีอะ dinner นะ กินละไม่ต้องจำยัง อันนั้นอีหยังนะจ๊ะ
หมู
หมูอันนี้ก็หมูแต่ว่าเป็น
เป็นอะไร
ติดมันค่ะ
อืม
มันติดมัน
เดี๋ยว ถูกไหมถึงค่ะ
อืม นะนี่เหรอ
ผักลวก
อืม
โอ้กะลำ
แค่เบ็ด
คนมาปาดเลยก็
แค่เบ็ดถล่ม
แคบเบ็ด
ผ่านน้ำร้อนแล้วล่ะ
ไม่ปาดเลย จะบอกว่าต้องดึงเอาเองนะจ๊ะ
เลิศ
ห่อสามารถห่อนั่นได้เลยนะเนี่ย
เป็นยานมาขั้นขายค่ะ
เหมือนอะไรมาสุชานะ
อืม ไม่รู้รสชาติไหนจะมาจะถามไม่ได้ถาม
อืม อืม
มัสุชาอยู่อินเดีย
เดี๋ยว
ที่เป็นอาจารย์มาเลเซียแล้วไง
เออ มันรู้อยู่
ที่เรียกหนูว่าซัมซัง รุ่นผอเขาไม่เป็นแล้วหรอก
ใช่ใช่
คุณครู หนูนำเสนอซัมซุงเทคโนโลยีนะ
อืม
อ๋อ
อืม
แล้วเขาไม่อ่านซัมซุง
มีการต่างๆอืม
ถ้าสั่งเขาออกซัง
ซัมซัง
อืม
ตัวยูเขาเป็น
สำเนียง
เขาไม่มี
มหานอากาศเนาะ
เขาไม่มีสระอุ
สำเนียง
อืม
ซัมซัง
อยู่บ้านหลัง big family เนี่ยก็กินข้าวด้วยกันทั้งหมดทุกคน
เขาก็บอกซัมซุง
ใช่ค่ะ
โน่ดีเนาะ
เห็นแต่น้องนั่นแหละ
แสดงว่ามีความสุขได้คุยอะไรต่าง
น้องวินนะ
ใช่ค่ะ
ๆพวกพี่อยู่บ้านดีวันใบวันเลย <laughs> กินไปกินไปอิ่ม พออยู่คนเดียวอ๋อกินง่ายๆ
เป็นลำหมู
อ๋อกินผักต้มผักอะไรก็แจ่วแล้วก็อิ่ม
งาพวกเรา
แล้วเพื่อนบ้านหนูน่ะน่ารักพอค่ะ
เนอะ
ไม่ใช่กินแต่ครอบครัวตัวเองนะคะ ครอบครัว
ตื่นเข้ามาด้วยกันอืม
รอบข้างค่ะ เราเนี่ยมาซุมกันกิน
ทำแกงหน่อไม้หม้อใหญ่ๆแล้วก็ซดกินก็อร่อยแล้วคนเยอะแล้ว
ใช่ค่ะตำส้มตำอันนั้นนี้
อืม
บ้านหนูจะเป็นจุดศูนย์กลาง ตั้งแต่แม่ยังอยู่แล้วค่ะก็เป็นจุดศูนย์กลางตั้งแต่ไหนแต่ไร
อืม
แล้วพี่ไปไหนฮึแล้วไปงานสีดำด้วย
เวลาใครเป็นนู่นไปนี่ก็ ฝาก ฝากบ้านกันค่ะ
ก็ไม่ได้บอก
ใช่ไหม ว่าจะสอนลงใน
อ่า
ไม่ได้บอกค่ะ
เฟซอยู่เห็นในเฟซอยู่
เอาเหรอ
ลงในเฟซ
เขาบอกน้องฝน
อืม
ตอนฝนมายังฮึตอนแม่หนูเสีย
ยังค่ะ
นั่นแหละ
มาจากเพชรบูรณ์
แล้วใครก็ว่าตายเนี่ยปุ๊กที่ว่า
เอ๊ะข่อยก็บ่ได้
อันโรงเรียนไม่ส้มอ่ะ
อ๋อพี่ติ๋มค่ะน้องอันคุณครูสกลสาวิสัย
กันธนิกาเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ถึงไหมพี่ปุ๊กปวดขาขาบวม
อืม อืม
บวมเนื่องมาจาก
เดี๋ยวเอาที่ใส่นี่
เส้นเลือดดำ ที่ขาตีบ
อืม
ไปจานแล้ว แต่แกไม่ได้เป็นมะเร็ง ไม่ใช่พี่
คือพอป่วยมาแล้วโรคต่างๆก็ออกมาหมดเลย
โอ้โถเนาะแต่แกพูดเก่งเนาะจำได้
อืม
แต่หมอวินิจฉัยว่าที่นั่นก็คือ
อืม
สุดท้ายก็คือไวรัสตับบี ทำให้เป็นตับ
อืม
โอ้เออ
แข็ง เพราะว่า
อ๋อ
ท้องโต
ถ้า
อืม
ตับบีตับซีเนี่ยไปต่อมะเร็ง ถ้าไวรัสตับ A B C อะไรมันจะไปต่อที่มะเร็งสุดท้าย
อาการที่ไปหาหมอตอนแรก คือปวดขา เพราะพาแกไปที่ชุมแพ
อืม
ปวดขามากนะพี่พวกนี้มันมาผลมัน
ปวดขา
ตับเนาะ
หมอเลยบอกว่าให้เข้าโรงพยาบาล เพราะ
อืม
อืม
ว่าน่าจะเป็นเส้นเลือดดำตีบ ทีนี้ก็ ที่เสียก็คือแกไปวูบในห้องน้ำ เข้าห้องน้ำแล้วแก แบบว่าช่วงนั้นกินอะไรไม่ได้เนาะไม่มีเรี่ยวแรงก็วูบไปเลย
อืม
1 เดือนที่ลาโรงเรียน
อืม
อืม
ที่ป่วยอะ
อืม